สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแฟนรายการ Golf Channel นะครับแล้วใครที่ติดตามปั้นปั่นฟ่าสวิงวันนี้เราอยู่ที่ Golf Town นะครับผมก็วันนี้เรามีสามช่วงเหมือนเดิมครับ
Heart Talk Swing Factor และ On Course ครับผม
แล้วช่วง Hard Talk เราจะไปคุยกับใครวันนี้เราไปดูกันครับ ที่สำคัญวันนี้ก็คือเป็นบุคคลคนหนึ่งที่อยู่ในวงการกอล์ฟมานานเป็นพี่ที่สนิทนะฮะเรารู้จักกันมาประมาณ สี่ห้า ปีนะตีกอล์ฟกับแกแกก็เป็นคน support สถานที่ซ้อมด้วยขอต้อนรับนะครับพี่แฟ้ม Golf Town กับรายการปั้นปั่นฟ่าสวิงครับสวัสดีครับ
ปรบมือครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แฟมครับ
ไม่เคยนอบน้อมเท่านี้มาก่อนปกติมาซ้อมที่
สวัสดีครับ
Golf Town ใช่
ครับ
พี่แฟ้มก็ให้สถานที่ปั้นซ้อมฟรีแล้วก็เยาวชนหลายๆคนซ้อม
ครับ รวมถึงนักกอล์ฟอาชีพด้วย
ใช่ครับแล้วก็วันนี้ยังมาขอสถานที่ถ่ายรายการด้วย
คือต้องบอกว่าผมเนี่ยมาขอสถานที่ในการถ่ายเนี่ยบ่อยแล้ว
ดีเลยครับ
<laughs> ตั้งแต่ตั้งแต่ Swing Factor นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตีสองแล้วนะครับ เรายังมาถ่ายกันอยู่เลยฮะ
อ่า
ไม่ต้องเก่ง <laughs> พี่แบมครับที่จริงเราอยากจะมาคุยกันนะฮานะแต่มันต้องจั่วหัวก่อนว่ากว่าจะมาเป็น
อืม
Golf Town พี่แฟมทำอะไรมาก่อน
ทำร้านทองเบื่อมันไม่มีอะไรทำก็เลยบอกเขาบอกว่าขอไม่ทำได้ไหมร้านทองขอทำอะไรที่ตัวเองชอบดีกว่า
อ่ะ
เดือนหนึ่งไปเรียนที่อเมริกาเลยเรียนเกี่ยวกับกอล์ฟทุกอย่างธุรกิจดูทุกอย่างทั้งหมดกลับมาก็ทำเลย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าย้อนไปประมาณ ห้า ปีเนาะพี่แฟมธุรกิจกอล์ฟที่เป็น indoor แบบเนี้ยยังไม่ค่อยมีใครกล้าทำหรือว่ากล้าลงทุนนะ
พี่ตอนที่พี่บอกพี่จะทำ Golf Town ไปเรียนต่อแม่พี่ไม่ด่าพี่เหรอ
ไม่ใช่แค่แม่เพื่อนก็บอกว่า มึงไม่รอดหรอกบอกว่าทำฟีสก่อนไหม
<laughs>
อ่า
ดูว่าแบบจะทำได้หรือเปล่าไม่ทำเพราะถ้าทำกูก็ไม่ได้ทำอยู่ดี
อืม
เป็นพ่อแม่ก็ผมก็งงกันนะอยู่ดีๆต้องแบบหักดิบแบบกูจะทำ
อืม กอล์ฟ
จะทำกอล์ฟอ่ะ
ที่ที่ไม่ใช่อุตสาหกรรมที่ตัวเองอยู่มาก่อน
อ่าคำดูถูกพี่มีอะไรบ้างตอนนั้นน่ะที่คนบอกว่าทำไม่ได้
ที่
คือพอเวลาเราบอกเพื่อนว่าเราจะทำเขาก็แบบเฮ้ยจะได้เหรอแล้วก็สุดท้ายก็เราก็มารู้อยู่แล้วว่าเขาก็ไปคุยกันว่ามึงแม่งไม่รอดแน่
อือ
เจ๊งแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยคือคำนี้ได้ยินบ่อยจนเฉยๆละ
ครั้งแรกที่รู้จัก Golf Town เป็นห้องซิมตอนนั้นยังไม่มีเลยฟิตเนสร้านอาหารต้องพูดตรงๆอ่ะก็ยังล้าง
อืม
อืม
อืมใช่
ๆยังล้างๆอยู่ตอนนั้นกี่ปีพี่ที่มันมันยังเงียบๆอยู่ตอนเปิดมา
ประมาณสองปีทั้งวันมีคนเดียวขึ้นมาซ้อมบางวันไม่มีเลยนอนดูหนังอยู่อย่างเงี้ย
ก็จะเป็นที่อยู่ของ
อ่าสัมภเวสี <laughs> ตอนนี้สัมภเวสีเก่งหมดเลยนะ
เอ่อเจ้าที่สัมภเวสี เก่งกว่าเก่งกอล์ฟตีกอล์ฟเก่ง คือสองปีที่มันเงียบมันมีอะไรฉุกคิดไหมว่าเฮ้ยเราพลาดไปหรือเปล่าหรือเรา แม่งแบบคิดผิดอะไรอย่างเงี้ย
ค่อนข้างรู้ว่ามันเร็วไป
ครับ
อืม
มันเร็วไปประมาณห้าปีถึงสิบปีแต่คิดว่าถ้าเราเข้ามาทำแล้วแล้ว เก็บรายละเอียดดีๆมันมันน่าจะเร่งความเร็วได้มากขึ้นพอโควิดโดนปิดไปช่วงนั้นก็ก็หนักก็เครียดตอนนั้นก็เครียดแม่โทรมาบอกเป็นไงบ้างก็สบายแม่
<laughs> สบายแม่จ่ายสบายเลยแม่
<laughs> สบายเพราะถ้าเราบอกว่าเราไม่เราไม่ไหวมันคงเขาก็บอกก็บอกแล้วให้ขายทองอ่ะเราก็อึดมาเรื่อยๆอ่ะแต่พอกลับมาเปิดทุกครั้งที่กลับมาเปิดอ่ะ
อืม
คนมันเริ่มตีกอล์ฟเยอะ
พี่ เขาเรียกว่าตอนช่วงโควิดมีนักกอล์ฟหน้าใหม่เกิดขึ้นมากมาย
ถูกต้องถูกต้อง
ทุกคนแบบเลือกที่จะเล่นกีฬานี้เพราะว่า
หลายหรือว่าหลายคนเนี่ยที่เล่นมาแล้วแล้วก็หยุดเล่นไปสุดท้ายพอโควิด
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไปไหนไม่ได้เฮ้ยเริ่มซ้อมกอล์ฟ
มันเป็นสถานที่ออกกำลังกายที่ยังเปิดได้อยู่อะ
ถูกต้อง
แล้วก็เว้นระยะห่างได้พอคนรู้จัก Golf Town เริ่มโอเคละดีละ
อืมอืม
มันคนที่เคยดูถูกพี่เคยแบบคอมเมนต์พี่เขามากลับมา
เขาก็บอกเอ้ยกูไม่คิดนะว่าจะทำได้ก็เก่ง
ขอยัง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 แค่นั้นอีก
อ่าถ้าเราจะเอาทุกอย่างไปอยู่กับคำพูดคนอื่นมัน
อ่าฮะ
Golf Town คงไม่เกิดตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าเราก็เชื่อมั่นในตัวเองอ่ะแล้วเราคิดว่าเราศึกษามาพอแล้วถ้าเราทำดีพอของถ้ามันดีถ้ามันโอเคอ่ะมันก็ไปได้ของมันเองอ่ะ
ครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แค่กอล์ฟละ ใน Golf Town มีฟิตเนสด้วย มีร้านขายอาหารด้วยแล้วก็มีแบรนด์เข้ามาด้วยตอนนี้พูดถึงแบรนด์พี่แฟมนั่นก็คือแบรนด์
จี โฟร์
จี โฟร์
จี โฟร์
เข้ามาทำ จี โฟร์ ได้ไงพี่
เริ่มจากเราชอบแหละบอกเพื่อนเพื่อนบอกเสื้อตัวละห้าพันใครไปซื้อเราก็เหมือนเดิมเราก็มั่นใจแล้วเราคิดว่าเราดู มอง ชัดพอเราก็ทำ
เขาเรียกว่าวิสัยทัศน์
เปิดมา Golf Town ปัญหาที่หนักใจที่สุดอยากปรับปรุงอะไรเงี้ยอยากแก้ไข
ก็ก็ต้องเก็บรายละเอียดแหละครับอย่างน้อยสิ่งที่เราตั้งไว้วันแรกอ่ะมันมันได้ไปเกือบหมดแล้วเช่นเราต้องมี fitting อยู่ในนี้
ครับ
เราต้องมีที่ซ้อมเราต้องมีโค้ชเราต้องมี หมอมีคลินิกกายภาพ ฟิตเนสไม่อยากให้แค่มีมันต้องแบบต้องฝึกอยากให้เป็นแบบนั้น
อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นรายการ Golf Town เนี่ยนอกจากจะให้ นักกอล์ฟทั่วไปเนี่ยมาใช้บริการนะครับก็ยังมีการสนับสนุนนักกีฬาเยาวชนรวมถึงเซเลบบางคนที่อยากจะเป็นโปรกอล์ฟอะไรเงี้ย
ครับ อืม คุณคุณมากเลยพี่
คุ้นๆมากเลยแม่งอยู่ทางไหนวะ <laughs> คือพี่แปมมองตรงนี้ยังไงฮะในการในการสนับสนุนน้องๆแล้วก็นักกีฬา
สนับสนุนอืม
จริงๆก็มาจากความรักอะเรารักในกีฬาเนี่ย
ครับ
ถ้าคนไหนเราเห็นว่าแบบ มีโอกาสหรือว่าใครที่ชอบใครที่รักเราเราให้ได้เราให้เราไม่ได้
จริงๆต้องเหมือนว่าเห็นเห็นถึงความตั้งใจเนาะเพราะว่าพี่แฟมเองเห็นเห็นนักกีฬาคนไหนตั้งใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือท็อปมาแล้วหรือกำลังพัฒนาตัวเองเนี่ยถ้ามีความตั้งใจเนี่ยพี่แฟมก็ค่อนข้างที่พร้อมจะสนับสนุนนะ
ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว
ทำไมชอบกอล์ฟแต่ไม่สร้างสนามไดทำไมถึงสร้างห้อง simulator เป็นคนแรกๆของประเทศ
เอาจริงๆเลยคือสนามไดมันใช้พื้นที่เยอะแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเรามาศึกษารายละเอียดเฮ้ยอย่างเครื่องที่เราใช้อย่างเงี้ย
ครับ
นักกอล์ฟระดับโลกเขาก็ใช้กันหมด
ครับ
ระยะทุกอย่างดูได้หมด
ครับ
แล้วถ้าไปข้างนอกสมมุติว่าลูกกอล์ฟถ้าลูกดีลูกไม่ดีระยะไม่เหมือนเดิม
สำหรับใครที่กำลังสร้างสวิง
อืม
แบบผมนะ อันนี้คนที่สวิงไม่ดีมาก่อน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดีมากนะ แต่ว่าพัฒนาขึ้นในทุกๆวัน ก็ต้องบอกว่าการเห็นภาพตัวเอง การเห็น flight ball ค่าต่างๆ สถิติต่างๆ มันช่วยให้เกมกอล์ฟสวิงกอล์ฟพัฒนาขึ้นจริงๆ Golf Town ครับว่าเราอยู่กันเป็นประจำ
เราอยู่กันเป็นประจำผมนี่เข้าแทบจะ
คือ
ทุกวันอยู่แล้ว
คือฟีฟ่าเนี่ยเขาสอนอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
มันเหมือนครอบครัวนะ แล้วสิ่งที่น่ารักที่สุดคือพี่แฟมทำไมถึงสนิทกับพนักงานมากเลย คือเราเป็นผู้บริหารเราเป็นเจ้าของ แต่สิ่งที่ผมเห็นนะ คือพี่ให้ความเป็นพี่เป็นเพื่อนมาก
เป็นสิ่งที่เราอยากเห็นอยู่แล้วอะเป็น community เราก็อยากเห็นให้มันเป็นแบบนั้นพนักงานก็เหมือนกันถ้าเราสนิทเราคุยกับเขาเขาก็จะมีความน่ารักแบบเนี้ยไปหาลูกค้าด้วย
ๆ ครับ วันนี้แบบพูดอะไรก็หล่อไปหมด
เหมือน
<laughs> พี่แฟมเคยเจอลูกค้าโวยไหม
ลูกค้าโวยมีมีอยู่แล้วมันเป็นมันเป็นปกติ
ลูกมี complain ไหม ส่วนใหญ่เขา complain เรื่องอะไรพี่
เสียงดัง
ใครเสียง <laughs> เราเคยโดนด้วยกันพี่
เสียงเสียงเสียงดังนี่คือเสียงคนที่มาซ้อม
เสียงพี่ เล่นออกรอบไงเราก็แบบมันก็อินอะเราก็เสียงดังเฮฮาตะโกนโวยวายเบรกข้างๆก่อนออกเขาบอกผมผมขอ complain นิดนึงนะครับว่าเบรกข้างๆเสียงดังมากเลย
แล้วที่ไหนได้คือเบเราเจ้าของ
เจ้าของ
ซึ่งซึ่งเราก็เงียบลงนะ แต่เราก็แบบผมผมอยู่ในเหตุการณ์มันก็ก็เผลอดังอีกบ้างเหมือนกัน เพราะตอนนั้นกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลย ถ้าคุณมา Golf Town แล้วคุณเจอหมาตัวแบบเตี้ยๆนะ <laughs> ยาวๆหน่อยนะ แล้วมันอ้วนๆวิ่ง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 นะ
อ้วน
แล้วมันวิ่งไล่มอเตอร์ไซค์หรืออะไรเงี้ยอย่าไปเตะหมาเขานะ
ๆหมาเจ้าของ
นี่หมาหมาเจ้าของเขานะ บางทีเดินหลุดออกไปนู่นน่ะไปไปคุยขยะอยู่หน้าปากซอย
เจ้าเบอร์ดี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะ คนที่มาซ้อมอ่ะรู้จักเบอร์ดี้แต่ไม่รู้จักพี่แฟม
เหมือนเป็นพนักงานต้อนรับคนหนึ่ง
อ่า
อันนี้ถามป้าเลยป้าจากการที่รู้จักพี่แฟมมาห้าปีทำงานอยู่ใน
ครับ อืม
Golf Town ด้วย
อืม
มีอะไรอยากจะพูดกับพี่แฟมไหม
ส่วนตัวผมเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นที่ Golf Town แล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมาก็จากการสอนที่นี่ ส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงก็จะรู้ว่าโปรฟีฟ่าเนี่ยสอนที่ Golf Town เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ
ครับ
มองเห็นว่าพี่แฟมเนี่ยให้โอกาสไม่ใช่เฉพาะนักกีฬาแต่รวมไปถึงผู้ฝึกสอนแบบผมด้วยนะครับ รวมไปถึงหลายๆคนที่ที่อยู่ในนี้
การเชิญพี่แฟมมาครั้งนี้นะต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราไม่ได้มาอวยคนกันเอง
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าสิ่งที่เราเรียนรู้จากการกล้าที่จะทำของพี่แฟมเนี่ยหรือคนที่ชอบเอ่อตัดสินใจทำอะไรที่มันยากแล้วมันคิดว่าเป็นไปไม่ได้อะ
ใช่ ครับ อืม จริงๆจริงๆต้องบอกว่าสิ่งสิ่งสิ่งที่ผมมองก็คือเป็นต้นแบบนั่นแหละ
มันเป็นต้นแบบ
เนื่องจากอะไรรู้ไหมตอนผมเริ่มอ่ะ ผมอายุน้อยมากๆในการมาสอน ซึ่งโดนแบบเดียวกับพี่แฟมเลยว่าอายุเท่านี้ทำไมรีบมาสอน ซึ่งเราก็มองว่าเฮ้ยพี่แฟมก็โดนเหมือนกัน แต่พี่แฟมเขายังกล้าทำเพราะฉะนั้นแม้แต่ตัวเราเองเราก็ตัดสินใจเลยว่าเราจะสอนแค่ commit ว่าจะทำแล้วก็ตัดสินใจทำเลยก็เลยชอบตรงนี้มากๆ
ผมพัฒนาได้ก็เพราะว่าที่นี่ด้วยแล้วก็ฟีฟ่าด้วย
มันครับพี่
นะฮะถามนอกเรื่องกันหน่อยพี่แฟมพี่แฟมครับตอนนี้ โสดป่ะ
<laughs> เป็นครับเป็น
ไม่สดไม่สด
ไม่โสดเอ้ยกล้าพูดด้วยเหรอ
เฮ้ยยังอะไรอ่ะ
แต่ถ้าผู้หญิงถามอาจจะเอาไปเราเล่นเราเล่นเราเล่น
คนปัจจุบัน ดีดูดีมากเขาก็มาช่วยงานพี่แฟมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
โอเคยังโอเคยังนี่เหมือนเหมือนดาราท่านหนึ่งอะโอเคยัง
ดีครับ happy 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 ดีครับ
happy เสียงมันเบาเลย
เฮ้ย
happy ป่ะ
happy happy
คุยเรื่องแฟนแล้วเอาให้บ้านร้าวหน่อยแคดดี้ สนามไหนสวยที่สุด
เฮ้ยพูดยากเลยปัญญาไหมครับ
มันมีหลายที่
แคดดี้พี่เป็นป้าพี่ก็ไม่ค่อยรู้ไง
อ๋ออ่ะคุณผู้ชมแต่ว่าอีกช่วงหนึ่งที่เราจะ น่าจะสนุกเพิ่มมากขึ้นก็คือช่วงเล่นเกมเดี๋ยวเราจะมีเกมให้พี่แฟมเล่นด้วยครับ
ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยครับ
ไปครับ มา Golf Town ทั้งทีแหมมันก็ต้องมีเกมเล่นกับพี่แฟมหน่อยนะฮะเพราะว่ามันอยู่ใน community ที่มันเป็นเกี่ยวกับกอล์ฟอยู่แล้วนะฮะก็วันนี้ครับเราจะมาแข่งพัตต์กัน
ทั้งสามคนไหม
สามคน
ผมด้วยเหรอ
เราพี่มีสามชีวิตพัตต์สามทีใครพัตต์ไม่ลงก็ถือว่า
ตาย
ก็ถือว่าเสียไปหนึ่งคะแนน
<laughs> ก็คือเสียหนึ่งชีวิต
หนึ่งชีวิตสามคนใครพัตต์ไม่ลงน้อยสุดไปปั่นจิ้งหรีด
หาผู้ชนะ
แล้วก็หาผู้ชนะหนึ่งคน
โอเค
คนแพ้จะต้องปั่นจิ้งหรีดคนละสิบรอบ
โอ้ย
คนคนชนะจะได้เป็นเจ้าของกอล์ฟทาวน์
อ้าวเมือง
ศึกชิงกอล์ฟทาวน์
พอรายการจบปั๊บคือเจ้าของก็ไป <laughs> ชนะได้เลือกว่าจะเอาคนที่เท่าไหร่
ชนะได้เลือกโอเค
ยิงฉุบ
ชนะได้เลือกอีกทีหนึ่ง
อ้าว
พี่เลือก
พี่เลือกพี่จะเป็นพี่จะเป็นดับเท่าไหร่
ว่าใครก่อนใครหลัง พี่สุดท้าย
และใครก่อนคนแรก พี่พัดก่อน
เร็ว เหมือนลูกกอล์ฟเลยเพราะว่ามันจะได้ดูว่ามันโลดีหรือเปล่า
อ่า อ้า
อ้าวเสียหนึ่งชีวิต
วอ้าวอ้าว
มีลายซ้ายอยู่อ่ะ
อ้าวมีสปินสปินนะ
ตอนลงทำได้วะ
ศึกชิงกอล์ฟทาวน์
ใครมาเปลี่ยนเลเซอร์ไว้ปะวะ
เฮ้ย
เฮ้ยลงว่ะ
โอ
เฮ้ยไม่ล้งว่ะ
ยสามชีวิตสามชีวิต
เฮ้ยเฮ้ย
เล็งลายหน่อยเว้ย
ทำอะไรก็ได้ห้ามโดนตัวใช่
ถูกต้อง
ป้า
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ อะไร
เป็นยังไงเป็นยังไง
อะไรวะ
หนึ่งแต้ม ไม่รู้พัตเตอร์ดีหรือว่าเราพัตเก่งวะเนี่ย
หัวร้อน
หัวร้อน หรือว่าเราเป็นคนพัต
เฮ้ย
อะไรวะ
เก่งวะเนี่ย
สรุปมันง่ายหรือมันยากเนี่ย
ดูสินะ
เออ
เจ๊งว่ะป้า
ถ้าลงอีกแถวบ้านไม่แฮตทริก
ถ้าพี่ไม่ลงสามลูกพี่ต้องมาชิงกับผมอีก
โอเค เอาลงไปก่อนเลย
อันนี้เรียกเรียกว่าไม่เสียชีวิต
ยา
โอ้
นี้จบแล้วว่ะ
โอ้ เซ็งว่ะอะไรวะทำไมอ่อนอย่างนี้วะ หนึ่ง สอง
ลายเปลี่ยนแล้วตอนนี้ลายเปลี่ยนแล้ว
ยืด สี่
ลายซ้ายลายซ้าย
ห้าโอ้โหเยี่ยมเลย
ไปตอนนี้มันจะไม่ซ้ายเพราะตรงนี้แหละ
หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โหสิบแป๊บนึง พี่แฟมครับ ฝากอะไรถึงวงการกอล์ฟไทยหน่อยเพราะว่าต้องบอกว่าที่จริง Golf Town ก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาวงการกอล์ฟ
ใช่ครับ
เราก็ยังใหม่อะเนาะเราก็ไม่รู้จะจะพูดอะไรได้เยอะแต่ว่าสิ่งที่อยากให้เห็นคืออยากให้กอล์ฟมันโตอะคือถ้า ธุรกิจกอล์ฟโตคนมาตีกอล์ฟเยอะขึ้นทุกคนมันได้ด้วยกันหมดฮะก็อยากให้เห็นแบบนี้แล้วก็ถ้าทุกคนในวงการกอล์ฟหรือจะใครก็ตามมาทำด้วยกันมีอะไรอยากทำทำด้วยกันทำให้มันพัฒนาต่อไปมันแค่นี้มัน มีความสุขแล้วครับ
วันนี้ขอบคุณพี่แฟมมากนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราไปช่วงต่อไปเพราะว่าฟีฟ่ามีสวิงที่จะแนะนำ
ครับ ถูกต้องครับเดี๋ยวพบกันในช่วงต่อไปครับ
นะครับ พี่แฟมคุณครับ
ขอบคุณครับพี่แฟมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วง Swing Factor นะครับหลังจากที่ท่านนักกอล์ฟเนี่ยน่าจะได้ชมใน อี พี หนึ่ง มาแล้วนะครับที่เราแนะนำกันไปว่าในกอล์ฟสวิงเนี่ยจะมี สิบ position นะครับหรือว่า สิบ ช่วงนะครับแน่นอนว่าในแต่ละช่วงนั้นมีความแตกต่างกันออกไปนะครับโดยสิ่งที่เราจะแนะนำกันในวันนี้เรียกว่าเป็น check point นะครับว่าท่านนักกอล์ฟควรจะเช็คอะไรบ้างในตำแหน่ง พี หนึ่ง ครับและตำแหน่ง check point นะครับสำหรับ position ของ พี หนึ่ง นะครับท่านนักกอล์ฟสามารถเช็คได้จากด้านหน้านะครับก็คือ face on สิ่งที่เราจะเช็คกันนะครับอันดับแรกเลยก็คือตำแหน่งลูกนะครับหรือว่า ball position นะครับนี่คือข้อที่หนึ่งนะครับตำแหน่งลูกนะครับให้เหมาะสมในแต่ละไม้ที่ท่านนักกอล์ฟกำลังจะตีนะครับโดยที่เริ่มจากเหล็กสั้นเนี่ยจะเป็นวางไว้กลางลำตัวนะครับแล้วค่อยๆขยับไปทางซ้ายของท่านนั่นเองนะครับเรื่องที่สองครับคือ foot stance นะครับก็คือจะมีการยืนที่กว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับตามไม้เช่นเดียวกันนะครับหนึ่งตำแหน่งบอลสอง foot stance นะครับเรื่องที่สามครับคือ body position แน่นอนว่าเมื่อเรามีการขยับตำแหน่งบอลไปทางซ้ายและยืนกว้างขึ้นแล้วนะครับเราควรจะเอียงศีรษะไปทางขวาเพื่อให้เหมาะสมนะครับกับเรื่องของการเอียงตัวเนี่ยให้เหมาะสมกับมุมที่กำลังจะตีนะครับเรื่องสุดท้ายครับจะเป็นเรื่องของ grip นะครับเพื่อให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยเข้าใจว่าเมื่อเรายืนตัวตรงนะครับแน่นอนว่าสามารถจับ grip ในลักษณะพนมมือเหมือนเวลาเราจับพัตเตอร์นะครับแต่เมื่อเป็นวงสวิงเมื่อตำแหน่งบอลซ้ายมากขึ้นเรายืนกว้างมากขึ้นแล้วเราก็มีการเอียงศีรษะ grip ของเราจะค่อยๆ strong ขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับ grip strong ในที่นี้ก็คือมือซ้ายคว่ำและมือขวาหงายนะครับ เมื่อเราสามารถที่จะปรับให้ตัวเราเนี่ยเหมาะสมกับไม้กอล์ฟที่ยาวขึ้นนะครับ จะทำให้ท่านตีกอล์ฟได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือการ check point นะครับจากด้านหน้าซึ่งมี สี่ check point นะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเรามองจากด้านข้างนะครับ หรือว่ามุม down the line นะครับ อันดับแรกครับเราจะมองกันที่การยืนนะครับนั่นก็คือ alignment นะครับ มี alignment นะครับว่าถ้านักกอล์ฟเนี่ยมีแนวเท้า foot line hip line ก็คือมุมสะโพกนะครับ แนวสะโพกและสุดท้ายก็คือ shoulder line นะครับว่ามีการ square ไปในทิศทางที่ท่านต้องการหรือไม่นะครับ เรื่องที่สองครับก็คือมุมการพับตัวนะครับ ถามว่าเราควรจะพับตัวแค่ไหนนะครับ เราควรจะเริ่มจาก position ของการยืนตัวตรงนะครับ เราควรจะเหยียดแขนออกไปนะครับ ทิ้งไม้ลงมาให้ตูด grip ชี้ที่ระดับของเข็มขัด เพราะตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะหมุนตัวได้ง่ายนะครับ หลังจากนั้นมีการโน้มตัวลงไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการ check point ได้อีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือตำแหน่งของก้านนะครับ shaft plane จะชี้ที่หัวเข็มขัดนะครับ จากฝั่ง down the line เนี่ยเราจะมีแนว alignment นะครับ แนวการพับตัวนะครับ พับจากกลางลำตัว และเรื่องที่เรื่องสุดท้ายจากด้านข้างก็คือ แนวก้านจะชี้ที่หัวเข็มขัดนะครับ นี่ก็คือ เจ็ด check point นะครับจาก face on และ down the line ของ position ของ พี หนึ่ง ครับ
สำหรับช่วง On Course วันนี้นะครับ วันนี้เราจะไปกันที่สนาม
ชีจันครับผมเป็นชีจันกอล์ฟรีสอร์ทนะครับตั้งอยู่ที่พัทยาชลบุรีนะครับไฮไลท์ของสนามกอล์ฟชีจันเนี่ยจะเป็นการที่ท่านนักกอล์ฟเนี่ยจะได้เล่นกอล์ฟทั้ง สิบแปด หลุม โดยที่เห็นวิวของเขาชีจันแล้วก็มีรูปของพระพุทธรูปอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ครับก็จะมีองค์พระอยู่ที่เอ่อเป็นพระพุทธรูปแกะสลักนะ
ครับ
แกะสลักที่เหมือนเป็นเป็นเอ่อผาหินแล้วกันเป็นหินผานะฮะก็สวยมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก
ถูกต้องครับ ใช่ครับ รวมไปถึงสนามกอล์ฟชีจันนะครับเขาบอกว่าเป็นแฟร์เวย์ที่นุ่มที่สุดในประเทศตอนนี้
ว้าว เราสองคนเนี่ยลองไปทดสอบสนามมาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนั้นมีงานของ
ใช่ครับ
Golf Channel แล้วก็ไป
เป็น Golf Channel แอม Tour
ใช่ครับที่ชีจันทร์
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นคอร์สที่ไม่ง่าย
วันนั้นเราตีกันที่ระยะ เจ็ดพันสามร้อย ก็คือหมุดหลังสุด
ครับผม
นะครับ ระยะยาวมากๆ แล้วก็condition สนามเนี่ยดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับ
บวกกับลมเข้าไปอีกครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าขนาดโปรทัวร์ยังร้องโอยนะฮะ บางหลุมที่บอกว่า ลมทวนแรงๆ นี่โอ้โหตีกันไม่ไปอะฮะ
ผมตี driver ไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ หลาวันนั้นอะ
และที่แน่นอนนะครับ บนกรีนก็ถือว่าเป็นกรีนที่สำหรับนักกอล์ฟทั่วไป ผมว่าก็ยังเป็นกรีนที่ยากอยู่แล้วก็
กรีนที่ยากนะครับ green speed ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับ
วันนั้นเราตี speed กันที่อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด
ใช่ครับ
นะฮะ ก็ถือว่าเป็นสนามที่มีคุณภาพ แล้วก็สมราคาอย่างนี้ดีกว่านะฮะ
ถูกต้องครับ และสำหรับท่านนักกอล์ฟนะครับที่ต้องการทดสอบฝีมือนะครับ
ครับ
ทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ condition สนามหรือแม้กระทั่งเรื่องลมนะครับ สามารถไปทดสอบได้ที่สนามกอล์ฟชีจันทร์พัทยาชลบุรีครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะหมดเวลาเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับ อี พี หน้าครับสามารถติดตามปั้นปั่นฟ่าสวิงนะครับทาง Golf Channel ได้ในเวลาเดิมนะครับผมแล้วก็ติดตามได้ใน YouTube นะครับแล้วก็ Facebook มีอะไรอยากจะให้ใครมานะครับสามารถเขียนมาในคอมเมนต์ได้เลยนะฮะเราก็จะไปตามคนคนนั้นมามาสัมภาษณ์ให้นะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬานะครับผู้ประกอบการนะฮะหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใน
ถูกต้องครับ วงการกอล์ฟนะครับใช่ครับ
วงการกอล์ฟนะครับผม
แล้วเดี๋ยวติดตามกันในครั้งหน้าครับ